ผมถือว่าโง่เขลาอะนะจะว่าไม่ฉลาดก็เบาไปต้องต้องด่าว่าโง่เลย คืออยู่ดีๆไม่ว่าดีคุณก็ตั้งศัตรูขึ้นมาโดยไม่จำเป็น
อืม
มันไม่ได้หรอกเพราะถ้าทางสันนิบาตอาหรับก็เล่นกับคุณเนี่ยอิสราเอลจะจะจะไปไม่รอดไอ้อะไรต่างๆของคุณอย่างนี้นะมันเป็นวิธีการที่ผิดกติกาอะไรทั้งหลายแหละโดยคนถือว่ามีสหรัฐนี่คอยคุ้มครองเนี่ยนะครับซึ่งทรัมป์ก็เตือนว่าอย่ามีครั้งที่สองแต่ผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยรู้แล้วล่ะว่ามีและการโจมตีเนี่ยถือเป็นการโจมตีที่ผิดพลาดมากเพราะว่าไม่สามารถจะทำลายผู้นำได้ได้แต่ลูกชายมั้งนะเข้าใจว่าลูกชายเสียชีวิตไป
อืม
อาหรับเขาจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แหละแต่เขาถือเป็นพวกเดียวกันเมื่อถือเป็นพวกเดียวกันในขณะที่คุณมีศัตรูคืออิหร่านอยู่ใช่ไหมอิหร่านคือชีอะห์สันนิบาตอาหรับเนี่ยเป็นซุนนีคุณจะไปสู้กับทั้งชีอะห์ทั้งซุนนีได้ยังไง
อืม ครับ อืม จีน อย่างประเทศ เอ่อ หลาย ๆ ประเทศนะครับที่เขา เขาประกาศอพยพผู้คนออกจากอิสราเอลไปแล้ว แล้วก็เริ่มมีภาพของการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับประเทศอื่น ๆ ในตะวันออกกลางมากขึ้น อาจารย์มองว่าสงครามใหญ่รอคอยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าครับผม
คุณก็ไปสร้างศัตรูเพิ่มในจากความบ้าคลั่งของเนทันยาฮูเนทันยาฮูมันจะทำให้ชาวอิสราเอลทั่วโลกเนี่ยมีมีความเสี่ยงภัยเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นถ้าอิสราเอลยังเล่นไม้นี่สักรอบนึงลองมาเกิดสงครามแน่
อิสราเอลครับ ไม่รู้คิดอะไรนะครับผม ก็บุกไปเลยนะครับ หมายถึงว่ายิงไปที่กาตาร์นะครับ ก็อ้างว่าต้องไป เอ่อ ทำลายไปสังหารผู้นำที่เกี่ยวข้องกับ กับฮามาสที่อยู่ในกาตาร์ แล้วอาจารย์ประเมินว่ากาตาร์จะโต้กลับไหมครับ หรือชาติอาหรับจะมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้อย่างไรครับผม
อ่าก็เอาเอาหลักการทั่วไปก่อนนะครับเรื่องนี้ อิสราเอลเขาบอกว่าเขาป้องกันตัวเองจากการที่มีกลุ่มฮามาสเนี่ยไป อ่าไป เรียกอะไรไปโจมตีรถไอ้รถรถเมล์นะรถเมล์ของเขารถโดยสารนะ มีชาวอิสราเอลเสียหายเออเสียชีวิตไปหกคนมั้ง แล้วก็เอาเหตุเนี้ยมาโจมตีฮามาส ซึ่งมันคนละเรื่อง การโดนโจมตีก็โดนโจมตีคุณก็จัดการพวกฮามาสไปสิ แต่ว่าในพื้นที่ของกาตาร์เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นกลางเป็นที่สำหรับการเจรจามันเป็นพื้นที่วงการทูตอ่ะ
อืม
เหมือนอยู่เป็นสำนักงานใหญ่สหประชาชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่คนก็ต้องมาคุยกัน คุณก็ต้องไม่ไปยุ่งกับเขา แต่เมื่อคุณไปยุ่งกับเขามันเป็นการละเมิด
ครับ
sovereignty ก็คือเอกภาพแห่งดินแดนเป็นการละเมิดประเทศอื่นผิดกฎบัตรสหประชาชาติชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณไปยุ่งกับสันนิบาตอาหรับ ถึงแม้ว่าอาหรับเขาจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ละแต่เขาถือเป็นพวกเดียวกัน เมื่อถือเป็นพวกเดียวกันในขณะที่คุณมีศัตรูคืออิหร่านอยู่ใช่ไหมอิหร่านคือชีอะห์
อืม ครับ
สันนิบาตอาหรับเนี่ยเป็นซุนนี คุณจะไปสู้กับทั้งชีอะห์ทั้งซุนนีได้ยังไงคุณต้องคุณต้อง
อืม อืม
แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างก็คือว่าโอเค คิดอาจจะไม่ตรงกันยังไงแต่ก็อยู่กับสันนิบาตอาหรับไว้ก่อนแล้วก็จัดการอิหร่านให้เสร็จไปสิ ว่าอิหร่านเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนฮามาสใช่ไหมล่ะมันจะดีกว่าไหมที่คุณไปยุ่งกับสันนิบาตอาหรับที่เขาสนับสนุนคุณอยู่คือเขาไม่ยุ่งกับคุณเวลาที่อิหร่านโจมตี เขาไม่เขาไม่สนับสนุนทางอิหร่านมันก็ดีแล้วไงแต่คุณก็ไปสร้างศัตรูเพิ่มในจากความบ้าคลั่งของเนทันยาฮูเนทันยาฮูมันจะทำให้ชาวอิสราเอลทั่วโลกเนี่ย มีมีความเสี่ยงภัยเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น
อืมอืม
นะครับซึ่งทรัมป์ก็เตือนว่าอย่ามีครั้งที่สองแต่ผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยรู้แล้วล่ะว่ามี และการโจมตีเนี่ยถือเป็นการโจมตีที่ผิดพลาดมากเพราะว่า ไม่สามารถจะทำลายผู้นำได้ได้แต่ลูกชายมั้งนะเข้าใจว่าลูกชายเสียชีวิตไป ผู้นำผู้นำก็ยังยังรอดอยู่
ใช่ครับ
ไอ้อะไรต่างๆของคุณอย่างนี้นะมันเป็นวิธีการที่ผมถือว่า โง่เขลาอะนะจะว่าไม่ฉลาดก็เบาไปต้องต้องด่าว่าโง่เลย นะซึ่งมันผิดกฎบัตรกฎผิดกติกาอะไรทั้งหลายแหละเดี๋ยวคนถือว่ามีสหรัฐนี่คอยคุ้มครองเนี่ย
อืม
มันไม่ได้หรอกเพราะถ้าทางสันนิบาตอาหรับก็เล่นกับคุณเนี่ยอิสราเอลจะจะจะไปไม่รอด
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณจะทำการรบได้อีกรอบหนึ่งนะ มันไม่ใช่มันไม่เหมือนกันเพราะว่าทางสันนิบาตอาหรับเนี่ย
อืม
เขามีหลายประเทศอย่างซาอุนี่ก็ถือว่า ประนามรุนแรงหรือว่า brutal เลยนะเป็นเป็นเหมือนอะไรที่มัน
อืม
อ่ามันป่าเถื่อนนะเป็นการกระทำที่ป่าไม่มีกฎกติกาอะไรเลย
ครับ
เลวร้ายมากซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ
อืม
เห็นด้วยการสันนิบาตอาหรับเขาคืออยู่ดีๆไม่ว่าดีคุณก็สร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่จำเป็น
อือๆๆ อืม
เราก็เชื่อว่าสันนิบาตจะมีการตอบโต้แต่ถามว่าจะมีสงครามโลกสงครามตะวันออกกลางไหม
อืม
ผมยังเชื่อว่าสันนิบาตอาหรับยังต้องการสันติภาพอยู่ ยังต้องการสันติภาพอยู่และครั้งนี้เนี่ย อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างด้านการทูตกับอิสราเอลมากกว่าจะใช้กำลัง นะดังที่บอกสงครามตะวันออกกลางแล้วก็ทางสันนิบาตอาหรับร่วมมือกับทางทางอิหร่านก็คือชีอะห์ร่วมมือกับซุนนีมาลุม
อืม
อิสราเอลเนี่ยผมว่ายังไม่น่าเกิด เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มสันนิบาตอาหรับต้องการสันติภาพอย่างยิ่งเพราะเขาขายน้ำมันน้ำน้ำมันใกล้จะหมดเขาอยากจะมีสันติภาพกลางเขาต้องการที่ทำการค้าขาย
อืม
อยู่คนนู้นคนนี้อยู่กับจอร์แดนแล้วจอร์แดนก็อยู่กับอิสราเอล เดี๋ยวก็มาช่วยเขาค้าขายอะไรเงี้ยแต่มันมีผู้นำที่ เป็นคนป่าป่าเถื่อนบ้าคลั่งอย่างเงี้ย มันก็บางทีอาจจะอดใจไปสักนิดหนึ่งบอกสงครามจบเมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนนายกทีอะไรเงี้ยนะก็อาจจะหวัง
อืม
แต่คิดว่าคงไม่ได้อยู่ต่อหรอกไม่ว่าจะรบชนะไงก็ตามเพราะคนอิสราเอลนี่น่าจะเห็นความ ไม่คงเส้นคงวาหรือว่าอาจจะเข้ากันได้กับทรัมป์ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็น
อืม
พวกเดียวกันแต่ทำยังหนาวเลยบอกทำนี้แล้วมันจะทำให้บานปลาย แล้วทางกลายเป็นว่าทาง อิหร่านจะกลายเป็นมีน้ำหนักขึ้นเพราะว่าทางสันนิบาตอาหรับจะไปช่วยด้วยเงี้ยจะยุ่งกันใหญ่ อันนี้ก็ยังไม่เห็นเห็นภาพชัดเจนแต่ว่ามีการประณามจากทางกลุ่มสันนิบาตอาหรับแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังทำนายว่ายังไม่ถึงขนาดที่จะต้องมีสงครามกับทางกลุ่มสันนิบาตอาหรับ น่าจะเป็นเรื่องพูดมากกว่าแล้วก็จะมีการจดบัญชีไว้นะครับว่าการร่วมมือกับอิสราเอลเนี่ยจะมีปัญหาซึ่งอิสราเอลเป็นก็มีหน้าที่ต้องไปเคลียร์เรื่องนี้ของตัวเองจากการกระทำของเนทันยาฮูครั้งนี้ครับ
ครับ อืม ครับผม ที่อิสราเอลกล้าโจมตีไปที่กาตาร์ครั้งนี้ อาจารย์มองว่าเป็นเพราะความเขลาของผู้นำล้วน ๆ เลยไหมครับ?
น่าจะล้วนๆมันไม่ใช่เรื่องที่เราไปทำมันผิดมันผิด ผิดกติกาเขาอยู่ตรงไหนรู้อยู่แล้วเขาจะไปตรงไหนก็ไปตามดูสิใช่ไหม
อืมอืม
หรือคุณจะใช้วิธีการที่แนบเนียนหน่อยก็คือใช้พวกสายลงสายลับหรือว่าอะไรเป็นกึ่งจารกรรมไปแล้วจับไม่ได้ก็หมดเรื่องใช่ป่ะ
อืม ครับ
เออแต่ตีทางอากาศเนี่ยเป็นการลุกลานเขาเรียกว่า act of force ซึ่งผิดหลัก เรื่องผิดกฎหมายสหประชาชาติเนาะคือการทำด้วยการกำลังเนี่ยมันไม่ได้ ผิดมันผิดกฎหมายสหประชาชาติแน่นอนแต่เป็นพวกจารกรรมก็เหมือนกับพวกคนร้ายอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปใช่ไหมก็ไล่ไล่จับไล่อะไรกันไปก็จบมันก็ไม่ไม่รุนแรงขนาดนี้
อืม
อันนี้อยู่ดีก็ตูม
อืม
ซึ่งมันแล้วก็จะไม่สำเร็จด้วยซ้ำไปไม่ใช่ว่าจะสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ แล้วการโจมตีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ แม้ว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์จะบอกว่า เขาก็รู้สึกแย่กับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผม แต่อาจารย์มองว่าจริง ๆ เบื้องหลังสหรัฐให้ไฟเขียวอิสราเอลในการกระทำครั้งนี้ไหมครับ?
อิสราเอลต้องแจ้ง
อืม
ต้องแจ้งสหรัฐถ้าไม่แจ้งเนี่ยผิดใจกันนะครับดังนั้นท่าทีท่าทีที่
อืม
ที่อาจจะอนุญาตครั้งเดียว น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ครับ
แล้วมันบ่งบอกอะไร ทำไมสหรัฐถึงแบบ โอเค หนึ่ง ครั้งมันก็น่าจะเกินพอนะ แต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ควรจะเกิดเสียด้วยซ้ำ ทำไมสหรัฐถึง ถึงรับรู้และปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ครับผม
อันนี้ก็ต้องไปถามทรัมป์อ่ะเขาเป็นคนไม่คงเส้นคงวาเป็นคนที่
<chuckles>
ที่ยอมให้ทำเรื่องแปลกๆได้เยอะไปหมดที่มันผิดกติกาอะไรต่างๆไปหมดทำให้มัน
อืม
มันเป็น chaos theory ไงเกิดความปั่นป่วนไปหมดทั่วทุกคนละแห่งได้ก็เกิดจากทรัมป์นะ มัน
ครับ ๆ
การอะไรได้ยากแล้วก็อะไรที่เป็นเป็นกติกาโลกเนี่ยถูกทำทำลายหมดแล้ว เหลือแต่ว่าให้เหลือแต่ประเทศอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแค่นั้นเขาก็หวังแค่นั้น
อืม
เออมันก็จะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องดูกันไปเพราะว่าจริงๆไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งหรอกที่มันจะสำเร็จได้นอกจากจะร่วมมือกันเป็นพันธมิตร
ครับ
แต่เมื่อเมื่อสหรัฐตั้งตั้งใจจะเป็น ใช้วาทะมอนโรนะ Monroe Doctrine เนี่ยก็คือว่าสหรัฐจะอยู่แต่สหรัฐไม่ยุ่งกับทางยุโรป ก็อย่าไปหวังว่ายุโรปจะช่วยนะไอ้เรื่องไอ้
อืม
ภาษีอินเดียจีนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยยังไงสหรัฐก็ต้องไปง้อ ไปง้อยุโรปแล้วก็ต้องผ่อนปลนเขาบางอย่างในเรื่องภาษี ถ้าคุณไม่ง้อเขาไปตีให้เขาช่วยเนี่ยคุณก็เสียสติละ
ครับ
เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่มีใครก็ช่วยนะครับ
อืม ครับผม วันนี้ยังกล้าโจมตีไปที่กาตาร์ แล้วอิหร่านล่ะครับ ที่ก่อนหน้านี้เอง สหรัฐเอง อิสราเอลก็เคยโจมตีมาแล้ว อาจารย์มองว่าอิสราเอล เร็ว ๆ นี้จะโจมตีไปที่อิหร่านไหมครับ?
อิหร่านนี่เรื่องปกติแล้วมันเป็นคู่สงครามไปแล้วล่ะนะครับเพราะว่าทางอิหร่านเขาสนับสนุนเรื่องฮามาสก็ดีเรื่องของ
อืม
ฮิสบัลฮิสบัลเลาะห์ใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันหลายหลายหลายพวก
ครับ
เราชัดเจนว่ามาจากอิหร่านเรื่องนี้มันพอพูดในแง่การป้องกันตัวได้
อืม
ยังยังไม่มีปัญหาแต่ไม่ใช่สันนิบาตอาหรับ
อืม
ไม่ใช่อันนี้พวกกัน
อืม
อันนั้นก็ไม่เป็นไรตีกันไปเหอะจนกว่าจะจบไปข้างหนึ่งหรือว่าไปหา
อืม
ที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้ที่เขาทำนิวเคลียร์ได้ต่อก็ก็โจมตีไปเพราะว่า อิหร่านบอกเองว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลก ก็แสดงว่ามีเจตนาที่จะดำเนินการก็คือวิธีการที่จะคุกคามเนี่ยมีสองอย่าง
อืม
ก็ถือด้านเจตจำนงกับด้านกายภาพ กายภาพอาจจะยังบุกไม่ได้หรืออาจจะมีบุกบ้างก็ส่งฮามาสมาสนับสนุนฮามาสสนับสนุนฮิสบัลเลาะห์
อืม
แต่ว่าเจตจำนงเนี่ยไอ้ที่บอกว่าจะลบเขาออกจากแผนที่เนี่ยมันเป็นเจตจำนงซึ่งเป็นการคุกคามซึ่งเขาก็สามารถอ้างได้แม้ว่าจะไม่เต็มปากแต่ก็หาเหตุอ้างได้ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็พอกล้ำกล้ำกันไปนะครับแต่ว่าทางซาอุดิอาหรับนี่ไม่ใช่เลย
อืม อืม
เขาไม่ได้ยุ่งกับเรา
อืม
เราไปยุ่งกับเขาอันนี้เป็น
อืม
นะครับ
ครับ ยิ่ง ยิ่งเราจับสัญญาณว่า อย่างบางประเทศ อย่างจีน อย่างประเทศ เอ่อ หลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่เขา เขาประกาศอพยพผู้คนออกจากอิสราเอลไปแล้ว แล้วก็เริ่มมีภาพของการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับประเทศอื่น ๆ ในตะวันออกกลางมากขึ้น อาจารย์มองว่าสงครามใหญ่รอคอยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าครับผม?
อย่าง อย่างอย่าง ผมยังไม่เชื่อว่าสันนิบาตอาหรับอยากจะเปิดสงครามสันนิบาตอาหรับน่าจะใฝ่สันติมากกว่าอิสราเอลเพียงแต่ว่าเขาหมดทนยังมีแค่ไหน ถ้าอิสราเอลยังเล่นไม้นี่สักรอบนึงลองมาเกิดสงครามแน่
อืม
นะครับ
อืม
แล้วไม่ได้อะไรทุกฝ่ายอิสราเอลก็ไม่ได้อะไรเพราะตอนนี้อิสราเอลเนี่ยก็
อืม
ทรัพยากรหมดไปเยอะแล้วถ้าไม่ได้สหรัฐคอยจุนเจือเนี่ยก็จะแทบหมดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นประเทศใหญ่อะไรถ้าเจอสันนิบาตอาหรับซึ่งรบได้นานๆรบยืดเยื้อเนี่ยเสร็จเลย
ครับ อืม ๆ
มันมันมันเป็นปัญหาใหญ่แล้วคุณจะไปบุกประเทศนู้นประเทศนี้ไปทั่วได้ยังไง
ครับ
สุดท้ายก็ไปไปโดนประณามจากไอ้ สหประชาชาติประเทศนู้นประเทศนี้ก็ไม่คบหาว่าจะเสียเสียผู้เสียคนเพราะไม่ใช่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไอ้นี่มันยุคยุคยุคใหม่แล้ว
อืม
มันเหลือแต่เนทันยาฮูว่าจะยังไงหรือไม่สุดท้ายเนี่ยคนอิสราเอลอาจจะออกมาขับไล่เองในที่สุดนะครับดังนั้นไม่เชื่อว่าจะยาวจะลุกลามเพราะอิสราเอลนี่ก็ไม่โง่เขาก็ไม่อยากที่จะเกิดสงครามเขาอยากจะ
อืม ครับ อืม
อยู่อย่างสันติภาพมากกว่าเพียงแต่ว่าโดนโจมตีก่อนจากฮามาสเท่านั้นเองที่เกิดปัญหา
อืม
แล้วก็โดนยิงมาจากเลาะพร้อมกันโดยการวางแผนร่วมกันเนี่ยเขาก็ไม่ชอบ
ครับ
แล้วเขาก็ก็มีความรู้สึกว่าอิหร่านคุกคาม แต่ถ้าสันนิบาตอาหรับนี่ไม่มีอะไรกันเลยแล้วคุณไปยุ่งเขาทำไม นะผมเชื่อว่า
อืม
เดี๋ยวก็จะรู้เรื่องนี้แล้วก็เห็นว่าเนทันยาฮูเนี่ยเป็นพวกกระหายสงครามสร้างนู่นสร้างนี้คนอิสราเอลเดือดร้อนเขาก็ไม่อยากลูกหลานเข้าไปมีปัญหาไปรบนู้นรบคนนี้แล้วก็เสียชีวิตเขาก็ไม่อยากเหมือนกันครับ
ครับผม นั่นแปลว่าครั้งหนึ่ง อ่า สหรัฐ เอ่อ ทาง ทางโลก อ่า อาหรับเองก็อาจจะยังอดทนได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีครั้งที่ สอง หรือ สาม เนี่ย อันเนี้ยค่อย ค่อย ค่อยมาว่ากันว่าความเสี่ยงมันจะเพิ่มมากขึ้น ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถ้าอีกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะเกิดสงครามนะเขาคงไม่ไม่อดทนนาน
โอ้โฮ
น่าจะเกิดสงคราม
ไม่อดทนนานนะครับ
อืมไม่น่าจะนาน
<chuckles> อืม
ไม่น่าจะนานเพราะนี่มันผิดกฎบัตรสหประชาชาติชัดเจน
อืม อืม ซึ่ง ซึ่งคนอิสราเอลเองก็ ก็รู้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องลุ้นกันว่าผู้นำเขาจะ จะรับรู้ แล้วก็ไม่กล้าทำอะไรบ้าบิ่นแบบนั้น ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็
เพื่อไม่ให้มันเกิดสงคราม
ตั้งเดินขบวนรอบไล่ไล่เนทันยาฮูอีกรอบหนึ่งเพราะอิหร่านมันซาไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็ได้เวลาออกมาเดินขบวนไล่แล้วหมดเรื่องหมดราวไป
อืม
ก็ชี้
ครับ ๆ ๆ
ให้ไล่
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ